กูนะจะไม่นี่เพลงเนี้ยกูชอบอยู่เพลงนี้เพลงเดียวเพลงต้นเด็ก เพลงอะไรมึงจบกูจบเพลงอะไรแต่ว่าแม่กูร้องให้ฟังวันที่กูหลักเบี้ยกัน ได้ลงเลย เอ้ยโลกกลวยโลกหนุน โลกหมาเย็ดแม่ ยกขึ้นมาแดกข้าวก่อนตะลูก อย่ากินแต่น้ำต้มอีไตหงจะนั้น โลกใจคนนี้เดี๋ยวนี้มันอุบาทโลกใจคนนี้เดี๋ยวนี้มันอุบาทได้ยังเต่าใดมันหลักชาติตายชาติแตกตายมอน ตายมอนเราทนเรายบมันงาปั๊บมันงอไปจาดเอาไปเม็ดไม่เลื่อนสักบาทเอาไปจาดไอ้เทวดาอยากให้มันมาเจอตาแห่งที่ว่าจันไหล จันไหล เทวดาของแม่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 ลูกเปรตลูกเวนลูกเปรตลูกเวนไอ้ร้อยลูก ร้องปะนั้น วันนู้นกี่ไตเพลงทำไมไม่ดีมึงวะหาเนื้อ หอนลูกเทวดากูจบตอนที่มันขึ้นนั่นเอง ตอนที่มันขึ้นที่มันแรงที่มันว่าลูกนา ลูกคำ ลูกคุณ ไอ้ร้อยหนุ่ยลูกคำมันดมโคเลย ลูกคำ ฮะลูกคำมันเกณฑ์ ตอนนี้มึงเข้าใจ ลูกเทวดาอันนี้ดังร้อยเพลงนี้แหละน่ากว้าง เนี่ยเป็นเพลงยุคนี้แต่ละวัดนั่งตอนนี้ไปน้อง ตันที่ไปพูดลังๆนี่ไม่รู้ว่าตันจำได้นะ เพลงนี้มาตั้นกูจบตอนที่มันลงไม่จ๋านะลงเพื่อที่ว่าไอ้ไรก็ฮิกไม่จริงไม่ใช่ยังฮิกแม่ ฮิกแม่ ลงหรือมันมาตันนะ โรงงานเป็น นี่คุยแต่ไงเมียจักเพลงอยู่ดิเพลงไอ้ร้อยตีว่าแข้งอ๋อ ตีว่าแข้ง โรงเพื่อตีว่าแข้ง ตีว่าแกงของพี่ตีว่าแกงของพี่ข้าวไม่หุงที่เมียเปรตเมียเวน โอ้ รอ ภาคเป็ดจุดนี้เดี๋ยวนี้มันฉลาดภาคเป็ดจุดนี้เดี๋ยวนี้มันฉลาดโบเล่นเก่งกลางศาสตร์ตกยิกเล่นไปวันก่อน วันก่อนนายมันมัดตั้งบอนวิ่งไปยบในโคกเกยเราประกันจะมาทำไมไอ้มันติดไอ้ลาบจักลาไอ้มันติดเทวดาไม่ประกันหรอกไอ้บันเลย ไอ้บันเลย เทวดาของพี่เทวาแกงของพี่เทวาแกงของพี่เทวาแกงของพี่ลูกคำลูกกุนไม่ใช่ลูกคำลูกไอ้ร้อยลูกมุยลูกแยกลูกกาวลูกที่คอยรองซะ อันนี้ เพลงคือหอนี้เพลงจะไม่ อันนี้ตื้อว่าเพลงจะไม่กับเพลงอยู่คนนี่ก็ ถ้าเราทำไมสาระเหมือนกันก็ได้ จริง ทีนี้มึงถ้าจบเพลงมึงจบแนวน้อยกูจบแนวเนี้ยเพลงลูกทุ่งไทยอนุรักษ์ไว้ จริงมึงจบเพลงก็อย่าดิกบรรดาเพลงปลอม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  ใครก็ปลอมปลอม ให้ไรเด้งปลอมปลอม อยู่ลูกเปล่าใส่คลองนะ ปลอมปลอม เจ้าก้องใครก็ว่าปลอมปลอม ฮอปุ่มพวงแปลปลอมปลอม ร้อยจริงเพลงปุ่มพวงอย่าว่าใจดิกกูยังชอบเลย เพลงอะไรของปุ่มพวงที่ร้อยร้อยไอ้ไรเพลงที่ว่าปลาแกดีใจว่าได้กินข้าวโพด เพลงไอ้ไรปลาดีใจว่าได้กินข้าวโพดที่ว่าคุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกจะไหนงวยงง น้อยปลาดีใจได้กินข้าวโพดเพื่อต่อไปฉันคง อ๋อได้กินข้าวโพด ไอ้เราเพลงไอ้เราแต่มาว่า ปลาดีใจได้กินข้าวโพดเหรองั้นร้อยไตเพลงผมพวง ร้อยร้อยไล่เพลงของผมพวงขึ้นมาดีว่าไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง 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 ไม่รู้เป็นยังไงเป็นอะไรไม่รู้อ๋อ ร้องอยู่ครึ่งคืนแล้ว เพลงผมพวงมีความหมายอันนี้ จริงแค่ดีการฟังเพลงนี่ฟัง หลากหลายแตกต่างกันแตกต่างกันนี่เนี่ยจริงพี่น้องตื้อว่าคืนนี้มาใครเครียดกันนึ่งคำคืน ฮาเนอคนเราอยากเครียดกับเครียดเนี่ยอยู่ชั้นอยากเครียดเครียดเลยว่าอยู่ชั้น ทีนี้ไม่บายใจอะนู่นมึงบอกกับกูไม่ต้องปิดบัง มีปัญหาเราช่วยกันเพราะวันนี้เราว่างงาน ไม่มีคำสั่งจากองค์ราชาเราไม่ติดไปน้อยกัน คุยเราไปบ้านกับเมียไม่จ่ายนอนอัน ช่วยเด็กเดือนก่อนมึงหวัง ได้แม่ไม้ป่าเก้าโรงแรมกูมึงได้แม่ไม้ได้แม่ไม้จ้องคุณ ไอ้คนนึงกูตีปลัดรถ ช่วยแม่เต้าจังกูตื้อปันตามิตรอัน โหใจแม่ไม้ใจกับลุงแดงแม่ไม้ใจกับลุงเรื่องเรียบร้อยแต่ตีบใจกูตีบตอนที่มันหลอกกับลุงเหี่ยวมันตึงเว้นกางเกงในแดง กูตื้อว่าจ้องเปลือกจ้องจับกูไม่จบ อันได้แม่ไม้คนนี้เลือกปากขึ้นโรงแรม ขึ้นโรงแรมมึงว่าคนดีๆจัดดวงมันช่วยกรอว่ากรอแก่ตาย ช่วยพอขึ้นมาอยู่โรงแรมจันทรามกูในเมืองพอตำตายก้าวได้ก้าวเข้มกับแม่ไม้เมียตู้มาได้เก็บดิ เมียตู้ตึงมึงไม่รับเลยไม่รับมันรู้เลยหรือ มันน่าว่าเรายอมมึงรับ มึงรับพอมันตู้มากูรับ
อยู่ไหนอะ
กูว่ากับรถโย เมียเชื่อตายโอ้ง